เอาละครับสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปทำงานที่อยู่บริเวณตรงนี้ครับผมนะ ก็เป็นงานสร้างบ้านครับผมนะก็ ถามว่าใหญ่ไหมก็ กลางๆครับผมนะไม่ถือว่าใหญ่ แล้วก็ไม่ถือว่าเล็กไปนะกลางๆครับก็พอใช้ได้ครับผมนะ ก็เป็นงานสร้างบ้านครับผมนะเป็นงานสร้างบ้านแบบชิวๆนี่แหละนะครับงานสร้างบ้านนะผมก็ไม่ได้ทำนานแล้ว <laughs> โอเคนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราเดินลงไปขึ้นเทรลเลอร์เลยผมเทรลเลอร์ก็จอดอยู่ด้านล่างนู่นนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเดินลงไปเลยนะผมเดินลงไปเลย เดินเร็วๆหน่อยดิพี่อุตส่าห์ลงเนินนะเนี่ยโอ้โห นั่นแหละนั่นแหละอันนี้คือเดินไวแล้วนะครับ9 กิโลเมตรนะผม โอเคชื่อโอเคถอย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 จะขึ้นเทรลเลอร์ ถอยถอยอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้ยออกซ้ายไปแล้วออกซ้ายไปก็ไปได้แล้วเนี่ยรอรถว่างๆแล้วก็วิ่งออกซ้ายไปดิลูกพี่จะมาจอด บีบแต่ปิ๊ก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 อะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ตับกระบาดลงไป นะผมก็งานก็อยู่ใกล้ๆบ้านครับผมนะงานก็อยู่ใกล้ๆบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะ warp ไปที่บ้านแล้วก็ จะ warp ไปที่บ้านแล้วก็จะขี่มาหน้างานนะผมเดี๋ยวพาไปดูหน้างานก่อนเริ่มต้นก่อนนะผมว่าหน้างานเป็นไปในแนวทางทิศทางไหนนะครับผม ก็เดี๋ยว warp กลับบ้านไปเลย นะครับผมเดี๋ยวผมจำซอยไม่ได้ซอย2หรือเปล่าซอย2หรือซอยแรก ซอย2ครับผมนะซอย2เลี้ยวซอย2แล้วก็ วิ่งไปหลังที่ หลัง2นะผมหลังที่2นะ มันก็อาจจะมีพื้นที่โล่งๆอยู่ตรงนั้นหรืออาจจะมีบ้าน ที่ผุพังนะผม ก็บ้านที่ผุพังนี่มีเยอะมากครับทุกคนครับ มีเยอะมากครับ นะครับผม ก่อนเดี๋ยวพามาดูว่าอันนี้ซอยแรกใช่ไหมนี่ซอย2ครับผมสวัสดีครับพี่ครับผมอีกซอย2ซอย2อีโอ้โหพระอาทิตย์ดวงใหญ่มากอ๋อนี่ไงครับผมมันเป็นพื้นที่บ้านที่พังครับผมนะบ้านที่ผุพัง ก็เขาให้ มีงบประมาณมาซ่อมครับผมนะก็ มีเจ้าของบ้านเนี่ยมีงบมาซ่อมนะโอ้โหหลังใหญ่เชียวนะ โอ้ทำไมปล่อยมันพังอย่างนี้โอ้อย่างสวยเลยนะทุกคนนะ สวยมากเลยนะครับนี่ โอ้ พังเฉยอะไรวะน่าเสียดายมากครับ พังเฉยนะโอ้ ปล่อยมันพังได้ไงเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเรารับงานกันเลยครับก็ผมเห็นว่ามันเป็นงานใหญ่แล้วก็ น่าสนใจดีนะ <laughs> ผมก็รับงานกันเลยนะครับก็ทำนานอยู่ผมทำนานอยู่นะ เนี่ยผมก็รื้อบ้านเก่าทิ้งไปเรียบร้อยแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราลงรถกันเลยครับผมนะ ลงรถกันเลยครับโอ้โหให้เกียรติแค่เนี้ยโอ้โหจะเกียรติทำไมเกียรติแค่เนี้ย โอเคครับลงรถกันเลย โอเค เป็นบ้านเก่าแล้วก็รื้อทำใหม่เอานะรื้อทำใหม่เขา น่าจะรวยมั้ง <laughs> ไม่รู้สิ น่าจะรวยมั้ง ว้าวโอเคผม โอเคเดี๋ยวเอาแมคโครลงรถกันเลยครับผมนะ จะได้ทำงานนะครับผมก็ภารกิจแรกเขาให้เอากองดินกองนั้นออกนะผม ไม่มีการเอารถมารับงานนะผมเพราะว่าไม่ใช่ภารกิจหลักนะผมไม่มีการเอารถมารับงานนะครับ ก็คือวิ่งใส่อย่างเดียวเลยผมนะวิ่งใส่อย่างเดียวเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะผมเริ่มกันเลย นะผมภารกิจแรกครับผมนะล่ำกันเลยครับไป เอาเลยแล้วผมปึ๊บเดี๋ยวเราจะอยู่กับงานนี้อีกสักพักหนึ่งครับผมสักพักใหญ่ๆเลยแหละนะครับผม ก็ คงต้อง อีกยาวนะอีกยาวนะปึ๊บโอเค โอเค ก็โยนไอ้นี้ออกไปผมนะโยนกองดินออกจากกรอบสีเหลืองนะครับ โอเค โอเคนะครับผม โอเคโอ้โหดึง โอเคอ๋อเสร็จเรียบร้อยผมโอ้โหอย่างชิว แล้วก็ภารกิจต่อไปเป็นงานขุดนะผมนะเป็นงานขุดนะเขาบอกว่าให้ออกจากบริเวณตรงนี้ครับผมนะ ก็ ทำภารกิจไปเรื่อยๆครับผมนะสร้างบ้านบ้านหลังนี้เราก็ไม่เคยทำสักทีนะผมไม่เคยทำนะเนี่ยทุกคน ครั้งแรกนะเนี่ย ช่วงนี้ก็ผมจะไล่เก็บภารกิจให้มันได้เยอะที่สุดนะผม ไล่เก็บภารกิจนะผมให้มันได้เยอะที่สุดนะ แบบว่าภารกิจเล็กๆน้อยๆผมก็จะรับนะช่วงนี้นะผม เพราะว่าแบบว่าผมอยากรู้เหมือนกันว่า เกมเนี่ยมันจะมีภารกิจให้เราเล่นไปถึงไหนนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เขาให้มาเรามาชักล่องบริเวณตรงนี้ครับผมนะครับ ก็บุงกี้ใหญ่แป๊บเดียวนะบุงกี้ใหญ่แป๊บเดียวครับ โอเคผมดึงมาปึ๊บโอเคบุงกี้ใหญ่แป๊บเดียวผมนะปึ๊บโอเคเราเดินไปด้านหน้านิดนึงครับผมนะ โอเค เดินมาเดินมา ตึ๊ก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 โอเคแฟดนะครับผม นะครับผมปื้อเดินมาอีกโอเคให้มันตรงๆครับผมนะให้มันตรงๆครับแล้วก็ดึงมาเลย โอเค โอ้โหบุงกีใหญ่แป๊บเดียวผมนะ งานก็ออกไปด้วยครับผมช่วงนี้ผมจะ ทำงานให้มันออกไปนิดนึงครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องอยู่งานนั้นนานมากเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างเช่นเนี้ยเอ้าเฮ้ยชิบหายแล้วไงแมคโครหงายท้อง เอา โอ้โหเอาแคปสิครับรออะไรครับผมถ่ายรูปดิครับใครไม่เคยเห็น <laughs> ถ่ายรูปดิครับโอ้โห ใครไม่เคยเห็น <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ยก็ เดี๋ยว reset ก่อนไอ้บ้ามึงมาหงายท้องบ้าบออะไรแมคโครหงายท้อง <laughs> อะไรของพี่แกเนี้ย เบรกอี โอเคนะผม ก็ นะผมก็เดี๋ยว เขาบอกว่าให้ไปซื้อท่อมาผมก็เมื่อกี้ที่ผมเงียบไปผมอ่านแชทครับผมนะก็แชทเด้งมาผม <laughs> อัดเกมไปอ่านแชทไปเป็นไงล่ะก็เขาบอกว่าให้ไปซื้อไอ้ ท่อ PVC ใช่ไหม ผมคือช่วงเนี้ยก็คือมันแบบว่าต้องเร่งรัดนิดนึงครับผมนะ ผมจะซื้อแล้วก็วางที่หน้างานเลยนะครับก็900 บาทนะครับผม ก็ จะไม่มีการไปซื้อที่ร้านหน้าร้านอีกแล้วผมนะก็ เดี๋ยวเขียนลงเลยแล้วกันเนาะแบบนี้เดี๋ยวเขียนลงเลยแล้วกันนะครับเอ้ยงานนี้มันคุ้นๆเหมือนงานที่อยู่ตรงเนี้ย เห็นเหมือนงานที่เราทำอยู่บริเวณตรงเนี้ยช่วงแรกๆใครจำได้ก็ ใครเล่นเกมนี้จะรู้นะผมนะ <laughs> ถ้าคนเล่นเป็นจะรู้นะว่าเคยทำแล้วนะผม เคยทำแล้วนะผมเคยทำแล้วนะ นานแล้วแหละตั้งแต่เริ่มเล่นเกมใหม่ๆนู่นแหละ นะผมนะนานแล้วนะนานแล้วโอเค โอ้เดี๋ยวผมมองไม่เห็นว่ะอ๋อโอเคขนาดมองไม่เห็นนะภารกิจเสร็จแล้วนะผม โอเคผมภารกิจต่อไปก็คือน่าจะตักดินถมนะผมก็ถมแป๊บเดียวนั่นแหละนะผมไม่นานเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย7 นาทีก็งานแบบนี้ก็สนุกดีนะทุกคนนะงานแบบนี้ก็ทำสนุกดี ครับปึ๊บเดี๋ยวอย่าติดดิลูกพี่ อย่าติดดิ โอเคโอ้โหชิวๆสบายๆครับนะครับ โอเค เอาชิวๆสบายๆครับทุกคนครับโอ้โหทำไมมันไอ้ดินไอ้มันติดไอ้นี่ดีจังวะ โอ้ผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะ กองดินด้านหน้าน่ะเรามันบังอุ้ยมันเอ้ยมันทำไมมันขุดไม่ได้มันเอ้ยมันติดท่อนี่มันขุดไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้ย ติดท่อแล้วขุดไม่ได้นะทุกคนนะ โอเคครับ โอเคนะผมชิวๆสบายๆครับทุกคนนะปึ๊บ โอเคอย่างนั้นแหละ น่าจะเสร็จแล้วนะ พอเสร็จแล้วทีนี้ก็ตักดินออกครับผมนะตักดินออกนะครับ เรารู้สึกว่าเนี่ยเสร็จแล้วเห็นไหม <laughs> แป๊บเดียวนะโอ้ทำภารกิจแป๊บเดียวเองว่ะแล้วก็เอารถออกจากบริเวณตรงนี้ครับผมนะ ทำภารกิจแป๊บเดียวจริงๆว่ะ เสร็จไวมากครับ เรามาดูกันว่าบ้านหลังนี้มันจะสวยงามสักแค่ไหนเขาบอกว่าให้เอารถบดมาผมเดี๋ยวเอารถบดมาเลยแล้วกันเนาะ ครับ รถบดชิวๆสบายๆครับผม เอารถบดมาบดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยปิดคลิปกันนะครับผม นะครับเอารถบดไปบดก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยปิดคลิปกัน อ๋อเดี๋ยวไอ้บ้านหลังนั้นมันไอ้ไฟกระพริบทำไมเนี่ยเปิดไฟเทคหรือไงเนี่ยเห็นไหมทุกคนมาบ้านหลังนั้นอ่ะ โอ้ตรงไหนเปิดไฟเทค เต้นกันในบ้านแน่นอนเลย <laughs> โอ้โหอะไรวะโอ้โหผมว่าเวลาไม่น่าทันครับเดี๋ยวเรามาบดกันในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับผม